สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
การบริหารจัดการน้ำที่ผิดพลาดซ้ำซากของรัฐบาลนะครับการบริหารจัดการน้ำเพราะว่าพวกท่านไม่มีความสามารถจริงๆนะครับ ยิ่งรัฐบาลนี้บริหารสินค้าทุกอย่างก็มีแต่แพงขึ้นแพงขึ้น
วิรัฐ รัตนเศรษฐ์ครับ
กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกับผมนายทวิรัฐ รัตนเศรษฐสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาวันนี้ขออนุญาตหารือกับท่านประธานนะครับโดยเป็นการนำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนาชาวโคราชที่ประสบปัญหาน้ำท่วมพื้นที่การเกษตรมาหารือกับท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพครับ การบริหารจัดการน้ำที่ผิดพลาดซ้ำซากของรัฐบาลนะครับ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้น้ำได้เพิ่มพื้นที่การเกษตรและท่วมพื้นที่ อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนเป็นวงกว้าง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับน้ำได้ทำให้ต้นข้าวที่กำลังตั้งท้องของพี่น้องชาวนาได้จมน้ำเสียหาย เรายกย่องชาวนานะครับว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติแต่ดูสิ่งที่รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำกับพี่น้องชาวนาและพี่น้องชาวอีสานดิครับ ตามรูปนะครับพวกเราสสครอบครัวรัตนเศรษฐ์ได้ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชน ลงไปให้กำลังใจให้ความช่วยเหลือ และก็ทำให้เราได้ทราบปัญหานะครับว่าปัญหาน้ำท่วมที่แท้จริงเนี่ยเกิดจากการบริหารจัดการน้ำที่ผิดพลาด ตอนที่ควรจะปล่อยน้ำ ตอนที่ควรระบายน้ำไม่ปล่อยนะครับพี่น้องประชาชนไม่มีน้ำใช้ แต่ตอนที่พี่น้องประชาชนไม่ต้องการน้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเปิดประตูระบายน้ำทำให้น้ำท่วมใส่ ไร่นาพี่น้องประชาชนท่วมบ้านเรือนแบบนี้ทุกปี สิ่งที่ต้องทำครับท่านประธานคือต้องเปลี่ยนวิธีการคิดนะครับเปลี่ยนวิธีการบริหารว่าถ้ายังทำแบบเดิมบริหารแบบเดิมปีหน้าน้ำมันก็ท่วมอีก ผมอยากจะถามไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผมอยากให้ท่านรับฟังเสียงพี่น้องประชาชนอยากให้ผู้นำชุมชน ให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพราะว่าพวกท่านไม่มีความสามารถจริงๆนะครับวันนี้ผมจึงขอเป็นตัวแทนพี่น้องชาวนานะครับมาเรียกร้องเงินเยียวยา ขั้นต่ำไร่ละ 2,000 บาทจากรัฐบาล ท่านประธานที่เคารพครับ ยิ่งรัฐบาลนี้บริหารสินค้าทุกอย่างก็มีแต่แพงขึ้นแพงขึ้น น้ำมันและปุ๋ย เป็นต้นทุนหลักของพี่น้องชาวนานะครับ เพราะฉะนั้นเงินเยียวยา ไร่ละขั้นต่ำนะครับ 2,000 บาทนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องชาวนาควรจะได้รับนะครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับ ก็